สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะพบกันอีกแล้วจ้ากับเพจอเล็กกินแซ่บวันนี้ขอเมนูอีสานอีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะ นี่เลยจ้า หมก หน่อไม้หมูสามชั้นจ้าใส่เห็ดด้วยนะจ๊ะ อายชวนทวนควนห่วยห่วยเลยค่ะ อาจขอใช้ภาษาอีสานในคลิปด้วยนะจ๊ะเผื่อใครฟังไม่ออกทักหลังบ้านนะ FC ทั้งหลาย <laughs> เขาของเล็กจะมีFC ที่ดูก็เป็นคนภาคกลางเขาก็จะฟังอีสานไม่รู้เรื่อง แต่ที่จริงก็เล็กก็เป็นคนอีสานนะคะแต่บางทีก็อาจจะแบบ สื่อสารภาษา หลายภาษาบ้าง ทั้งภาคกลางทั้งอีสานมาเลยจ้ะ ดูสามชั้น เลยค่ะ นี่มาเลยขอโซยข้าวเหนียวนะคะทุกคน เห็ดหน่อไม้ ควัน ไปค่ะ ของข้าว จากคุณยาย ของ ส่งตรงจากกาฬสินธุ์ของข้าวคุณยาย คุณยายจะอยากชอบให้กินแบบอาหารอีสาน คุณแม่ค่ะ แต่เล็กทำมาอยู่นี่จะไม่ค่อยกินนานๆจะทำกินแบบวันหยุดอะไรพวกเนี้ยค่ะ เพราะว่า ข้าวเหนียวน้ำตาลมันเยอะ นานๆจะทำกิน มีผักเลยนะทุกคน น้ำยานางเนี่ยข้นมาก ของแซ่บที่ตามหา น้ำปลาร้าแบบข้นๆ ไปค่ะ วันนี้ข้าวเหนียวก็นึ่งเองนะทุกคนไม่ได้ซื้อ อร่อยมากเลย ดูสามชั้นนะคะสามชั้นแบบ มีลูกโดดแล้วเนาะ เลือกใส่เป็นพริกหยวก อร่อย อร่อย สามชั้นตับกับแบบ น้ำปลาร้าทุกคนดูชิ้น ยังหนาเลย ค่ะ อร่อยอ่ะ นะคะ